นี้เปรี้ยวปากค่ะ อยากจะกินอะไรแซ่บๆมีมะปรางเปรี้ยวๆอยู่ในตู้เย็น เลยทำเมนูนี้ซะเลยค่ะมะปรางเปรี้ยวๆนะคะยำกับน้ำปลาร้าหวานชีวิตสดใสขึ้นมาทันทีค่ะเมื่อได้กินเมนูนี้ ขั้นตอนแรกนะคะนำมะปรางมาปอกเปลือกกันก่อนเราจะมาหั่นมาซอยแบบธรรมดาไม่ได้ค่ะ อย่างเรามันต้องควานเมล็ดเท่านั้น ใครอยากเห็นคลิปควานเมล็ดแบบเต็มๆนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆนี้ได้เลยค่ะคั้นแบบไหนควานยังไงให้กินเนื้อน้อยที่สุดเคยลงไว้แล้วค่ะ ครั้งหนึ่งแต่ครั้งนั้นนะคะ จะเป็นการควานมะยงชิดควานง่ายกว่ามะปรางค่ะเพราะเม็ดเขาเล็กกว่า ส่วนมะปรางนะคะ เขาจะเม็ดใหญ่กว่ามะยงชิดนะคะ แล้วก็เนื้อน้อยกว่าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นก็มาทำน้ำปลาร้าหวานกันส่วนผสมนะคะ ก็จะมีน้ำตาลน้ำปลาร้าผงนัวพริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วแค่นี้เลยค่ะ อัตราส่วนไม่มีตายตัวนะคะ นับกะทีมชาติค่ะทุกคนคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็นำมาราดบนมะปรางของเราได้เลย จากนั้นนะคะ ก็ top ด้วยต้นหอมซอยแล้วก็กุ้งแห้งเป็นอันเสร็จค่ะเมนูนี้ปรางเปรี้ยวๆนะคะ กินกับน้ำปลาร้าเค็มๆหวานๆคือเข้ากันสุดๆใครที่ยังไม่เคยลองเมนูนี้นะคะ บอกเลยว่าต้องลองนอกจากมะปรางแล้วนะคะมะม่วงเบาก็คือ the best ค่ะเมนูนี้เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ จะมาลองตะลิงปลิงดูใครชอบก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ Enjoy ค่ะ